ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับบังก้าฟูสกอร์ กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็มาสายนิดนึงนะครับ อ่า ก็วันนี้บังก้าก็จะมี บอลมาให้อีกสองตัว เน้นๆกันทุกวันนะครับ นี่บังก้าก็จะเล็งไปที่ลีกของ ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ เรามาดูคู่แรกกันเลยคู่แรก
ใช่จำได้
ซัมซั่นสเปอร์
เนี่ยไทยก็จำได้
เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเนร์บาเช่
ไว้จำได้เรียนได้
เตะกันในเวลาตีหนึ่งตรงคืนนี้นะครับ
ได้ไหมอะจำได้ จำได้ไหมอะตอนเนี้ย
เรามาดูฟอร์มฟอร์ม ผลงาน ฟอร์มผลงานห้านัด
ดีประมาณเล่นได้นี่
ทั้งในบ้านและนอกบ้านของซัมซั่นสเปอร์นะครับ
ประมาณนี้เล่นได้เราสิกูในไม่เล่นก็ไม่เอาเยอะเลย
ฟอร์มห้านัด ของสเปอร์เนี่ย
ประเทศที่กากสุดแล้วมั้งกูใน
ทั้งนอกบ้านและในบ้านเนี่ย ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง
มันก็ไม่ชาวไทยคนเดียว ไม่ตรง
โดยรวมของผลงานทั้งในบ้านและนอกบ้านของซัมซั่นสเปอร์เนี่ย ถือว่า ทำผลงานออกมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ และใน การแข่งขันล่าสุดในวันที่สิบสี่เนี่ย ทางซัมซั่นสเปอร์เนี่ย ยันไปแพ้กับชีวัสสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อ่ะส่วน ฟอร์มห้านัดหลังสุด ในบ้านนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดในบ้าน ชนะสี่เสมอศูนย์แพ้ศูนย์ และการแข่งขันล่าสุดของ ซัมซั่นสเปอร์เนี่ย แพ้คาบ้านให้กับทาง โบสลุมสเปอร์ ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ถือว่า ภาพรวมถือว่า ทำผลงานเฉพาะในบ้านทำผลงานออกมาได้ดีนะครับเห็นได้ว่าชนะหมดเลย แล้วมีแพ้หนึ่ง นะครับ อ่ะเรามาดู ฟอร์มห้านัด หลังสุด ของทางเฟเนบาเช่ ทั้งในบ้านและนอกบ้านนะครับ ผลงานล่าสุดของเฟเนบาเช่ทั้งในบ้านและนอกบ้าน เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะห้านัดชนะทั้งห้านัดเลย และในการแข่งขันล่าสุด แข่งกันใน ลีก ยูฟ่านะครับ เฟเนบาเช่เนี่ย
ผักปลาไหลดีผักส้ม
ชนะให้กับบาริเบอร์ไป สามศูนย์ เรามาดูส่วน
เนื้อแตง
ห้านัดหลังสุด
กินได้ไม่รู้อะไรก็แตง
อ่ะห้านัดหลังสุดเฉพาะ นอกบ้านของทางเฟเนบาเช่นะครับ ห้านัดหลังสุดของเฟเนบาเช่เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง โดยรวมของทางเฟเนบาเช่เนี่ย ถือว่าทำผลงานได้ ดีนะครับ แพ้แค่หนึ่งครั้ง และเสมอแค่ครั้งเดียวนะครับที่เหลือชนะหมดเลย เรามาดูตารางตารางตาราง ตารางคะแนนของ ลีกลีกนี้เฟเนบาเช่นั้นอยู่ที่อันดับสิบสาม แข่งไปแล้วหนึ่งนัดนะครับ ชนะหนึ่งแล้วก็ แพ้ เสียแตะเสีย เสียประตูไปหนึ่งนะครับ ส่วนทางเซมซันสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ด แข่งไปหนึ่งนัด อ่ะแล้วก็เสมอนะครับในนัดนั้นเสมอ เรามาดู ราคาบอล ของคู่นี้กันนะครับ ราคาบอลของคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ เปิดออกมาเนี่ย เปิดออกมาอยู่ที่หนึ่งลูกตอนนี้ ไหลลงไปที่ครึ่งควบลูกนะครับ ในรายใน ในราคาจ่ายน้ำแปดนะครับ ส่วนสูงต่ำนั้น สามลูกไหลลงไปที่สองลูกควบนะครับ เรามาดู สภาพความพร้อมของเซมซันสเปอร์กันสภาพความพร้อมของเซมซันสเปอร์นั้นเจ้าบ้าน ทีมน้องใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาในลีกเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมพอสมควรเนื่องจาก ไม่มีตัวเจ็บ นะครับ แล้วมีผู้เล่นอย่างเอมเร่คีเลนกับเทเลนอัลตายายีเป็นตัวชูโรงเดิน เกมกลาง พร้อมส่งโมริเก้โฟฟาน่ากับโมริอุสโมริดิอันนายี ลุ้นสกอร์ทำสกทำสกอร์จบสกอร์ให้กับทางทีม นะครับ อ่ะ ส่วนทางฝั่งของเฟเนร์บาเช่นั้น ยังคง ไม่พร้อมใช้ ตัวเล่นผู้เล่นอย่างอเล็กซานเดอร์ซีกูและลินคอน และเมิร์นฮาคานยาดัส และเอมเรมอร์ ที่เพิ่ง เจ็บเดี้ยงไปเมื่อนัดที่แล้วนะครับ ส่วนทางเฟเนร์บาเช่นั้น ทางกุนซืออย่าง อาโลโค มิซามุต จะจัดทัพในคาดว่าคาดว่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ทัศนะของผมมองว่าเฟเนร์บาเช่นั้นเปิดสนามในลีกด้วยการเอาชนะ กาเซเทป สองต่อหนึ่ง ต่อด้วยเกมยุโรปกลางสัปดาห์ที่เพิ่งชนะมาริเบอร์ไป สามศูนย์ มองว่าเกมนี้ต้องออกมาเล่นนอกบ้านแต่ต้องยอมรับว่าคุณภาพของทางฝั่ง ซัมซั่นสเปอร์เนี่ย ทำออกมาได้ ดีนะครับ ทั้งในบ้านและนอกบ้านผมมองว่า ต่อทางซัมซั่นสเปอร์ ในราคา ครึ่งควบลูก มี ลุ้นแน่นอนนะครับ เรามาดู อีกคู่นึงเลยอีกคู่นึงเราก็จะอยู่ในคู่ในลีกของตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ เรามาดู คู่ของอังคารากูคู่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาดาน่า เตะกันในเวลาตีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูฟอร์ม ฟอร์มห้านัด หลังสุดของเขาเนี่ย ทั้งในบ้านและนอกบ้านชนะ สองเสมอสาม โดยรวม ทำออกมาได้ ผลผลงานทำออกมาได้แบบกลางๆนะครับผม ส่วน ผลงานห้านัดหลังสุดเฉพาะในบ้าน ทางอาคารากุรุ อ่ะ ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เห็นได้ว่าแพ้สามแล้วก็ชนะสอง อ่ะ เรามาดู ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางอาราน่าเดฟเปอร์นะครับ อ่ะขอ สักครู่สักครู่สักครู่ เหมือนจะดูผิดหรือเปล่าเนี่ย คากูรู อ่ะถูกแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดทางอาดาน่า เฮิร์บสเปอร์ ผลงาน ทั้งหมดทั้งในบ้านและนอกบ้านเนี่ย ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ โดยรวม ทำผลงาน ได้ดีนะครับเห็นได้ว่าชนะถึงสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่ง ส่วน นอกบ้านเนี่ยผลงานนอกบ้านของทางฝั่ง อานาน่าเดฟสเปอร์เนี่ย เห็นได้ว่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง เห็นว่าผลงานนอกบ้านของเขาเนี่ย ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ใน นัดนี้ เรามาดูตารางคะแนน ของลีกนี้กันนะครับ ตารางคะแนนของลีกนี้ อังคาราคูคู่เนี่ยอยู่ในอันดับสิบห้าแข่งแล้วหนึ่งนัดนะครับ และในทางอาราน่าเดฟสเปอร์เนี่ยอยู่ที่อันดับแปดถือว่ารั้งท้ายทางอารังคาคู คูคู่ไป ที่สองอันดับ เรา มาดู ความพร้อมก่อนเกมของอาราคูคู่เนี่ยเจ้าบ้านอย่างอาราคูคู่พวกเขาไม่มีปัญหาตัวเจ็บเหลือมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนนะครับ คาดว่าในเกมนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง พร้อมกับส่งทางอานาตาซิออส ซัตติโกโอวานิสกับอาคารบิลิโกลู ลงปั้นเกมเรียก ลงบ้านปั้นเกมรุกสนับสนุน อาริโซเวที่จะยืนเป็นตัวหน้าเป้าคอยทำเกมล่าตะข่ายนะครับ ส่วนทางฝั่งของอาราน่าเฮสเปอร์เนี่ย ส่วนทีมไปเยือนเนี่ยอาราน่าเฮสเปอร์เกมนี้ถือว่าพร้อม ไม่ต่างจาก พร้อมนะครับ เพราะว่าพร้อมมากและไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบน ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวางในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีผู้เล่นอย่างยูเนส เบนเบนฮันดารับบทบาทเป็น ตัวทำเกม ในตำแหน่งเพย์เมเกอร์นะครับ ส่วนทางทัศนะของผมเนี่ยอาราคาน่าแพ้กับคาซิมปาซ่าไปสองประตูต่อสาม พอจะบ่งบอกได้ว่าคุณภาพของเกมรุกของทางฝั่ง อาราคูกู้เนี่ย ทำได้ดีในช่วงเวลานี้นะครับซึ่ง ที่พวกเขากลับมาเล่นในบ้านเชื่อว่าไม่ง่ายนักที่จะเอาชนะอาราน่าสเปอร์ ไปได้ดีนะครับ ประกอบประกอบกับการที่ทาง อาคาคุกู้เนี่ยมาเยือนจะ พร้อมทำเกม รุกในเกมนี้นะครับ จากในลีกของยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์นั้นเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกทั้งจากฟอร์มนัดที่เปิดสนาม จะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของ ทางทีมอาราน่าเด มิสเปอร์นะครับ ได้เป็นอย่างดี ผมมองว่าเกมนี้เนี่ย ทาง อาราน่าเดฟสเปอร์เนี่ย จะยิง ทางอาคาฟูเนี่ยได้สามประตูต่อศูนย์อย่างแน่นอนนะครับ ก็ จบไปแล้วสำหรับ บอล ดึกในช่วงที่สองของบังก้านะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ ช่วงนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับเพราะวันจันทร์นี้บอลไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ สำหรับวันนี้บังก้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไปดูทีมเยือนนะครับ ทีมเยือนครับผลงานที่ผ่านมาครับ